สวัสดีค่ะ วันนี้ Sport Thailand ก็จะมาคุยกันเรื่องประเด็นดังที่ 2 ดาวตบของ U21 เวียดนามที่เราก็กังขานะน้องตู้แช่ Đặng Thị Hồng ที่เป็นเหมือนน้องฝาแฝดของตู้เย็นเหงียนที่บิตเวียนนะคะกับอีกคนนึงก็คือเหงียนฟงควินสองคนนี้ถูกจับตรวจเพศที่อินโดนีเซีย ทาง Sport Thailand ก็เลยไปหาข้อมูลมา แล้วก็สิ่งที่อึ้งกว่านั้นคือเราลองไปอ่านกฎของ FIVB เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะ ว่าทุกคนจะต้องแปลกใจว่ามีกฎแบบนี้ด้วยอ่ะเราไปเริ่มกันที่ข่าวจากสื่อเวียดนามเลย ว่าเขาเขียนเรื่องนี้ว่ายังไงนะเขาก็บอกว่าสมาพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ยได้ปฏิเสธข่าวที่2นักกีฬาหญิงทั้งสองคนถูกตรวจเพศนะคะ ก็คือเธอทั้งสองคนเนี่ยหายไปจากเกมการแข่งวันนี้ที่เวียดนามชนะเปอร์โตริโกไป 3-1 เซตในรอบสุดท้าย ซึ่งการขาดหายไปของ2ตัวหลักเนี่ยทำให้หลายคนประหลาดใจ แล้วเขาก็มีอ้างถึงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐของไทยด้วยนะ รายงานว่าทั้งสองคนต้องเข้ารับการตรวจเพศทำให้ไม่สามารถลงเล่นได้จนกว่าจะมีผลอย่างเป็นทางการซึ่งตัวแทนสมาพันธ์วอลเลย์บอลของเวียดนามก็ให้สัมภาษณ์กับ VN Express นะว่าข่าวนี้ไม่เป็นความจริงเลย ทั้งสองคนแค่เก็บตัวอย่างเลือดแล้วก็ปัสสาวะเพื่อตรวจสารกระตุ้นก็คือตรวจโด๊ปนะ ซึ่งเป็นการสุ่มตรวจตามข้อกำหนดของสมาพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ FIVB นั่นเองแล้วก็นอกจากนี้ FIVB ก็มีการขอให้เวียดนามส่งเอกสารสูติบัตรของทั้งสองคนเพิ่ม สมาพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามก็บอกว่ารู้สึกแปลกใจมาก เพราะว่าก็ได้ส่งเอกสารไปตั้งแต่ก่อนเริ่มแข่งแล้ว ถ้าหากมีปัญหาก็น่าจะถูกหยิบยกมาพิจารณาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ทำไมถึงเพิ่งมาขอตอนนี้ ก็มันเป็นข่าวดังอะนะตั้งแต่ชนะไทยมาทุกคนก็คงเริ่มแปลกใจแล้วล่ะ ทีนี้ทั้งสองคนนี้Đặng Thị Hồng แล้วก็เหงียนฟงควินเนี่ยอาจจะกลับมาลงเล่นได้นะ ถ้าตรวจแล้วไม่มีความผิดปกติ เขาก็ไม่อยากให้ทั้งสองคนพลาดรอบ 16 ทีมสุดท้าย ซึ่งจะแข่งในวันพรุ่งนี้วันที่ 13 สิงหาคม คือทางเวียดนามเขาก็ให้สัมภาษณ์แบบโทษทางอินโดนีเซียผู้จัดนะว่าไม่มีความเป็น professional นะว่ามาจับตรวจ2คนในตอนนี้ ทางแอดก็ได้แต่อยากจะพูดว่าขอบคุณอินโดนีเซียเพื่อนรักเลยนะ แต่ยังไงก็ตามนะถึงจะจับ2คนนั้นไปตรวจไม่ได้ลงในแมตช์สุดท้ายเขาก็ชนะไปนะก็เรียกว่าเขามีฟอร์มที่ดีจริงๆอ่ะซึ่งใน U21 เนี่ยก็คือชนะไป4นัดจาก5นัดเลยนะคือชนะอินโดนีเซีย 3-0 เซตชนะเซอร์เบีย 3-1 ชนะแคนาดา 3-1 แล้วก็ชนะเปอร์โตริโกในนัดสุดท้ายที่ไม่มี2คนนั้นนะคะ 3-1 เช่นกันเรียกว่าฟอร์มการเล่นนี่คือสวยหรูเลยนะระดับท็อปเลยทีเดียวโดยที่Đặng Thị Hồng หรือตู้แช่เนี่ยทำไป 83 แต้มนะคะ อยู่อันดับ 3 ของผู้ทำคะแนนสูงสุด ก็ตามหลังซานติจากอินโดนีเซียนะทำไป 86 แต้ม แล้วก็อีกคนคือผู้เล่นจากเช็กที่ทำไป 85 แต้มนะคะ ทีนี้ในข่าวเวียดนามเนี่ยก็มี quote คำพูดของโค้ชเซอร์เบียในเกมที่แพ้เวียดนามมาด้วยนะ ซึ่งคำพูดของโค้ชเซอร์เบียเนี่ยเจ็บจี๊ดเลยนะ เพราะว่าโค้ชเขาให้สัมภาษณ์ว่าเราไม่เคยซ้อมกับทีมผู้ชาย เพื่อเตรียมตัวแข่งในศึก U21 ชิงแชมป์โลกมาก่อนเลยคำพูดนี้มันมาถูกวิเคราะห์ว่าแม้มันจะไม่ได้ถูกสื่อถึงการพูดถึงเพศสภาพของผู้เล่นเวียดนามโดยตรง แต่ก็เหมือนจะพูดถึงความแตกต่างทางด้านร่างกายของนักกีฬาฝั่งเวียดนามนะคะ ที่มีพละกำลังแล้วก็ทักษะเหมือนผู้ชายสื่อเวียดนามเขียนไว้อย่างนั้นนะ จริงๆเขาก็น่าจะสื่อถึงเพศสภาพนั่นแหละนะ ทีนี้สื่อเวียดนามก็ไปเอากฎของ FIVB มาอีกนะคะ เขาบอกว่าในกฎข้อ 3.2 ของ FIVB เนี่ยเพศของนักกีฬาจะถูกยืนยันด้วยสูติบัตร แล้วก็ข้อนี้แหละที่มันน่าแปลกใจมาก ในข่าวเขียนว่านักกีฬาสามารถเปลี่ยนเพศได้1ครั้ง มีด้วยเหรอ เปลี่ยนเพศได้1ครั้งอะแต่ต้องพิสูจน์ต่อคณะกรรมการพิจารณาเพศของ FIVB ว่าไม่มีความได้เปรียบในเชิงการแข่งขัน โดยใช้การประเมินของภาพรวม ซึ่งรวมถึงปัจจัยทางด้านสรีรวิทยา การแพทย์แล้วก็ผลงานทางกีฬา FIVB ไม่ได้บังคับตรวจเพศเหมือน World Athlete หรือว่า World Boxing นะคะ แต่สามารถสั่งตรวจแบบสุ่มได้กฎข้อนี้เรียกว่างงมากเลยนะ ความเป็น Sport Thailand ก็เลยต้องไปอ่านกฎของ FIVB ปี 2025 ในเรื่องของกฎทั่วไปนะคะ เป็นข้อ 3.2 ที่เขาระบุมาก็คือเรื่องของเพศ พออ่านลงมาในข้อ 3.2.2 นะคะ เขาบอกว่าการระบุเพศครั้งแรก การระบุเพศของนักกีฬาในครั้งแรกเพื่อใช้ในการกำหนดคุณสมบัติเนี่ยจะต้องได้รับการยืนยันจากสมาคมวอลเลย์บอลแห่งชาติ ก็คือสมาคมวอลเลย์บอลของประเทศนั้นๆนะคะ โดยอ้างอิงจากสูติบัตรของนักกีฬาที่แสดงเพศตามที่ระบุเมื่อแรกเกิดคือเขาเขียนว่าถ้าสูติบัตรที่ระบุเพศเมื่อแรกเกิดไม่ตรงกับการลงทะเบียนครั้งแรกในกีฬาวอลเลย์บอล จะต้องใช้การระบุเพศครั้งแรกเพื่อใช้อ้างอิงตามข้อกำหนดนี้ ก็คือต้องย้อนกลับไปดูสูติบัตรครั้งแรกว่าเขาเพศอะไรกันแน่ แต่ยังมีข้อ 3.2.3 ข้อนี้เขาบอกว่าเรื่องการเปลี่ยนเพศ กฎข้อ 3.2.3.1 จุดเยอะเหลือเกิน เขาบอกว่านักกีฬาสามารถเปลี่ยนเพศของตนได้1ครั้ง เพื่อใช้กำหนดคุณสมบัติในการแข่งขัน FIVB การแข่งขันระดับโลก และการแข่งขันอย่างเป็นทางการที่จัดโดย FIVB หรือสมาพันธ์ภายใต้ FIVB ฮะ อ่านจบแล้วฮะอะไรนะ เปลี่ยนเพศได้1ครั้งเหรอ แต่เขามีบอกว่าโดยต้องพิสูจน์ให้คณะกรรมการพิจารณาคุณสมบัติด้านเพศ พึงพอใจอย่างสมเหตุสมผลว่าการเปลี่ยนเพศนี้ไม่ได้สร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน โดยพิจารณาจากปัจจัยทั้งหมดร่วมกัน ซึ่งอันเนี้ยจริงๆตรงกับที่สื่อเวียดนามเขียนนะ ซึ่งสิ่งที่เขาจะพิจารณาก็คือความได้เปรียบด้านสรีรวิทยานะคะ ลักษณะของการเปลี่ยนเพศส่วนสูงน้ำหนัก BMI มวลกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยว่ามีความได้เปรียบหรือเปล่าก็ลองไปดูว่าตู้เย็นตู้แช่ถ้ามีการเปลี่ยนเพศมาหรือทำอะไรก็ตามสิ่งพวกนี้มีความได้เปรียบไหมแล้วก็ด้านการแพทย์ลักษณะและช่วงเวลาในการเปลี่ยนเพศ การผ่าตัดแปลงเพศ ระดับ hormones เทสโทสเตอโรน การวัดตัวของกล้ามเนื้อ การค้นพบหรือพัฒนาทางการแพทย์ใหม่ๆ ก็จะถูกเอามาวัดผลในเรื่องนี้เช่นกัน แล้วก็ด้านกีฬานะ ก็คือผลงานการแข่งขันในลีกระดับชาติ แล้วก็ประสบการณ์ในการเล่นของเพศเดิมอ้าวเอามาวัดด้วยนะแล้วก็ปัจจัยอื่นๆที่นักกีฬาส่งมาเพิ่มเติม หรือที่คณะกรรมการพิจารณาด้านเพศร้องขอนะคะและนอกจากนั้นนะคะเขาก็มีเพิ่มเติมว่าการจะพิจารณาว่าคนนั้นเพศอะไร และลงแข่งได้ไหม ก็ต้องมีคณะกรรมการพิจารณาคุณสมบัติด้านเพศ ซึ่งจะประกอบด้วย 1 คือผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมาย 1 คน แต่งตั้งโดย FIVB แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์ 1 คน แต่งตั้งโดย FIVB แล้วก็มีนักกีฬา 1 คน แต่งตั้งโดยคณะกรรมการนักกีฬาของ FIVB โดยที่ต้องมีนักกีฬาชาย 1 คนหญิง 1 คนในการตรวจสอบในครั้งนี้นะคะ คณะกรรมการจะออกคำสั่งตัดสินพร้อมเหตุผลว่าอนุมัติหรือไม่อนุมัติในการที่ให้บุคคลเนี้ยบุคคลเปลี่ยนเพศเนี่ยในการลงแข่งขันนะคะ ซึ่งสิทธิ์ในการลงแข่งขันนะ ถ้าผู้เปลี่ยนเพศได้ลงแข่งขันใน 1 ทีมจะลงได้ 1 คน เว้นแต่ FIVB จะตัดสินใจเป็นอย่างอื่นเปิดโอกาสด้วย FIVB บอกว่าการบังคับใช้เนี่ยเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดนะ ก็จะใช้เฉพาะใน FIVB ในการแข่งขันระดับโลก แล้วก็การแข่งขันอย่างเป็นทางการที่จัดโดย FIVB แล้วก็สมาพันธ์ภายใต้ FIVB เท่านั้นนะคะ รอบนี้คือชิงแชมป์โลก U21 จัดโดย FIVB ก็เลยตรวจได้นะ จริงๆอ่านแล้วมาทั้งหมดก็งงมากเลยนะ คิดว่าถ้าน้องเต้ยอนุรักษ์พันรำแปลงเพศแล้วมาแข่งประเภทหญิงอะโอ้โห พาทีมไปไหนต่อไหนแล้วเนี่ยเขาอนุญาตให้ทำด้วย แต่ว่าก็ต้องไม่ได้เปรียบนะ เพราะน้องเต้ยก็กล้ามเนื้ออาจจะยังสู้เหงียนที่บิทเวียนไม่ได้ด้วยซ้ำนะคะ จริงๆแล้วกฎเนี้ยถ้าตามความคิดของแอดนะคะเขาออกมาสำหรับผู้หญิงที่จะไปแข่งทีมชายมากกว่า เพราะว่าถ้าผู้หญิงแปลงเพศเป็นชายไปอยู่กับทีมชายอ่ะแน่นอนว่าไม่มีความได้เปรียบทางด้านสรีระหรือ hormones อะไรแน่นอนสามารถลงแข่งได้เลยตามสบาย เพราะไม่ได้เปรียบอะไรเลย แต่ถ้าเกิดชายที่อยากเป็นหญิงแล้วมาแข่งเนี่ยโอ้โหอันนี้ ที่ไหนเขาก็ไม่ยอมรับนะคะ เพราะว่า World Boxing จริงๆ เขาก็ไม่ได้ยอมรับขนาดนั้น นักกีฬาวิ่งเขาก็ไม่ยอมรับเนาะ ก็เรารอดูประเด็นนี้กันต่อไปนะคะ ว่ากฎนี้มันสมควรใช้หรือไม่นะคะ ใน FIVB ถ้าอยากจะให้นักกีฬาที่เป็นหญิงไปแข่งทีมชายได้นะ ก็ต้องระบุไปเลย เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยทีมไทยต้องเอาแล้วล่ะ สตรีเหล็กของเราเนี่ยแหละ ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ ล่าสุดมีข่าวรายงานว่าทีมเวียดนามถูกปรับนะคะ ให้ไปเล่นรอบจัดอันดับ 17-24 แทนการเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายนะ ยังไงกันแน่นะ ยังไม่มีสื่อไหนที่รายงานออกมาชัดเจนนะ เราก็จะยังตามข่าวนี้กันต่อไปเนาะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ